สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ค่ะ ความต้องการของ Remote Worker นะคะ หรือเพื่อให้ทำงานได้อย่างมั่นคงปลอดภัยจากทุกสถานที่ได้อย่างไรจาก Fortinet นั่นเองนะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรติค่ะ จากดร.รัฐิพงษ์นั่นเองนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกัน สวัสดีค่ะดร
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถามดรก่อนเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่ามี
ครับ
Remote Worker มากขึ้นนะคะทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะดร
ครับ ครับ แน่นอนเราคงได้รับ information เหล่านี้มาบ้างแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Remote Worker มากขึ้นเนี่ยนะครับ Workspace เรามันก็จะเป็น Hybrid นะครับทำงานทั้งที่บ้านแล้วก็ทำงานที่ออฟฟิศ
ค่ะ
นะครับองค์กรต่างๆก็จะเป็น Hybrid มากขึ้นนะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์จะเป็น Hybrid นะครับ
อื ม
แล้วก็ device ที่ใช้นะครับก็เป็น device device ที่มีความหลากหลายนะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขององค์กรก็จะมีการใช้อุปกรณ์สำหรับ
ค่ะ
user เต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อจะ
ค่ะ
access มาที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับองค์กรต่างๆก็จะไปใช้ cloud มากขึ้นนะครับ
อื
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ขององค์กรเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้งาน
ม
cloud หรือว่าเอา service ของตัวเองเนี่ยไปอยู่บน cloud ด้วยนะครับ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วอย่างนี้นะคะ เราจะมีแนวทางในการปฏิบัติค่ะ ทางด้านความมั่นคงนะคะ ปลอดภัยยังไงบ้างคะดร
ครับก็ในปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่สิส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะ follow แนวทางปฏิบัติของสากลหรือต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ที่หลายๆคนมองอยู่แล้วก็หลายๆคนเริ่มนำไปใช้แล้วเนี่ยจะเป็นของ เอ็น ไอ เอส ซี นะครับโค้ดเป็น แปดร้อย
อืม
ขีดสองศูนย์เจ็ด นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็น Zero Trust Architecture เลยบอกถึง component ต่างๆที่ต้องการใช้นะครับในเรื่องของการทำ Zero Trust นะครับซึ่งเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับเขาให้นิยามมาก่อนนะครับ เอ็น ไอ เอส ซี เขาให้นิยามมาก่อนว่าคำว่า Zero Trust เนี่ยคืออะไรนะซึ่งตัว
ค่ะ
Zero Trust เนี่ยก็จะเข้ามาดูแล Remote Worker นี่แหละเพราะหัวข้อของเราเป็นเรื่องของ Remote Worker ในวันนี้นะครับนิยามของ
ค่ะ
Zero Trust ก็คือทุกๆ section นะครับหรือว่าทุกๆการ request เข้าถึง resource ในในองค์กรเนี่ยนะครับมันจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่า user ที่เข้ามาเนี่ยนะครับเป็น user ที่ accurate
อื
accurate หมายความว่าเป็น
ม
user คนนั้นจริงๆนะครับแล้วคนนั้นเนี่ย trust หรือว่าปลอดภัยนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากที่
ค่ะ
request เข้ามาแล้วโอเคแล้ว accurate หรือปลอดภัยแล้วเนี่ยนะครับเราต้องพยายามควบคุมเขาอีกนะครับว่า resource นะที่เขาจะต้องใช้เนี่ยให้เขาใช้เฉพาะที่จำเป็นนะครับหรือว่าเรียกว่า
อืม
least privilege นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างในยุคของ Remote Worker เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีความเสี่ยงอย่างไรคะ ถึงจะต้องใช้ Zero Trust ค่ะ
ครับอันนี้อ้างอิงจาก เอ็น ไอ เอส ซี เลยนะครับ
ค่ะ
เอ็น ไอ เอส ซี เขาบอกว่าอย่างแรกเลยก็คือเนื่องจากว่า Remote Worker เนี่ยต้องทำงานข้างนอกด้วยกลับมาที่ออฟฟิศด้วยนะครับต่อไปใน
ค่ะ
private network เราเนี่ยเราจะไม่ touch โซนใดแล้วนะครับจะไม่มี
อืม
trust zone เกิดขึ้นในใน private network แล้วต้องตรวจสอบอยู่เสมอนะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ยนะครับอพอมี
อืม
remote worker เนี่ยบางทีก็อาจจะอนุญาตให้ remote worker เนี่ยใช้ device ของเขาเองแล้วหรือว่าเรียกว่า bring your own device นะ
ค่ะ
บี วาย โอ ดี นะครับซึ่งมันก็จะเป็น challenge ตรงที่ว่าเราจะดูแลความปลอดภัยเขาได้อย่างไร
อื
นะให้มันมีความปลอดภัยในระดับเดียวกับเครื่องที่เราสามารถที่จะ
ม
manage หรือ control ได้ในในองค์กรนะครับเรื่องที่ สาม ก็คือ มาตรฐานหรือความน่าเชื่อถือเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดกันได้
ค่ะ
อันนี้หมายความยังไงอาจจะมองดูสับสนนิดนึงนะครับ เวลาองค์กรมีการเอาเครื่องที่เราคิดว่าปลอดภัยลง Windows มีการทำ patch เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอาให้ user ไปใช้งานเนี่ยนะครับเราก็คิดว่ามันก็จะปลอดภัยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครได้ใช้ Windows อันเดียวกัน หรือว่า patch เวอร์ชันเดียวกันนะครับทุกคนจะปลอดภัยหมด
ค่ะ
แต่จริงๆตรงนี้มันไม่ใช่นะความเสี่ยงมันเกิดจาก
อืม
user ในแต่ละคนเองนะครับ
อืม
เวลากลับไปที่บ้านเนี่ยนะเขาไปเว็บไซต์ที่แตกต่างกัน พฤติกรรมการใช้งานของเขาเนี่ยแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงแต่ละคนถึงแม้จะมี standard standard ของเครื่องที่เราให้เขาเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าความเสี่ยงของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันต่างกันนะครับเรื่องที่สี่
ต่างกันอา ค่ะ
resource ของเรา พอมี Remote Worker เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้มา access resource ที่ในออฟฟิศอย่างเดียวแล้วเขาอยู่ข้างนอกนะครับ
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปให้เขาเข้าถึง resource อยู่ใน cloud ได้ เพราะนั้น
อ๋อ
Resource Data ของเรานะครับหรือว่าที่เป็น Soft Asset ของเราเนี่ยอาจจะอยู่ที่นอกองค์กร
อืมเหมือนแบบ
นะครับเราจะดูแล
work from home อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่เราจะดูแล resource เหล่านั้นได้อย่างไรนะครับ เรื่องที่ห้านะเรื่องของบางที Remote Worker เนี่ยไม่ใช่แค่ work from home อย่างเดียวนะฮะ
อืม
หมายถึง user ที่อยู่ห่างไกลอาจจะเป็น user ที่อยู่ในในสาขาอยู่ใน kiosk นะครับหรือว่าแม้
อ๋อค่ะ
work from home อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ network ของเขาเนี่ยนะครับมันไม่ปลอดภัยนะครับมันมีต้องมันสามารถที่จะถูกมอนิเตอร์นะครับหรือว่าถูก intercept อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
นะครับเราจะดูแลเขาเขาได้อย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยก็คืออพอเป็นยุคของการที่ไปใช้ cloud อย่างที่บอกว่ามีการไป cloud กันหมดเลยองค์กรต่างๆนะครับ
ค่ะ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับพอไปใช้ cloud ปุ๊บเนี่ยนะครับตัว service เองซอฟต์แวร์ workload ต่างๆเนี่ยมัน move ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับมัน move แล้วมันมีใหม่ตลอดเวลา
อืม
release ใหม่ launch ใหม่อยู่ตลอดเวลาหรือเราเรียกว่า
ค่ะ
DevOps นะครับการที่มี
อืม
service ใหม่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราจะมั่นใจได้ไงเวลาไป on บน cloud แล้วเนี่ยหรือ on ภายนอกแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัย
อืม
นะครับนี่คือเป็น challenge ที่จะเกิดขึ้นนะครับในในกรณีที่มีการใช้ Remote Worker มี Remote Worker เยอะๆครับผม
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้ว เอ็น ไอ เอส ที ค่ะ แนะนำหลักการของ Zero Trust ไว้ยังไงบ้างคะดร
อันนี้ follow เอ็น ไอ เอส ซี เลยครับคุณไม้นะครับหลักการของ
ค่ะ
Zero Trust ที่กล่าวโดย เอ็น ไอ เอส ซี เนี่ยนะครับเขาบอกว่า Data ของเราทั้งหมดนะครับว่าจะเป็นอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกอยู่ในคลาวด์เนี่ยนะครับต้องถูกดูแลในเรื่องของความปลอดภัย ต้องควบคุมการเข้าถึงเขานะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของ
อืม
Location อย่างที่บอกว่าเราไว้วางใจไม่ได้ละนะครับในทุกๆจุดในทุกๆ network ในทุกๆ location ในองค์กรเราภายในภายนอกเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมั่นใจว่าคนที่เข้าคนที่มาจาก location เหล่านั้นเนี่ยจะถูกตรวจสอบนะครับมีการทำในเรื่องของพิสูจน์ตัวตนนะครับรวมทั้ง
อืม อืม
traffic ของเขาเนี่ยต้องถูก encrypt นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับเขาสามารถที่จะถูกมอนิเตอร์ได้นะครับเรื่องที่ สาม ก็คือในเรื่องของ Zero Trust เนี่ยนะครับมันจะแตกต่างจาก Basic Authentication อย่างหนึ่งก็คือการ ทำ Authentication หรือ Authorization เนี่ยต้องทำในระดับที่เป็น per session
อืมค่ะ
นะครับไม่ใช่แบบ login ผ่านเข้ามาทีเดียวแล้วเนี่ยจะไปหาเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้เนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่ละ
ค่ะ
นะครับต้องดูอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ต้องคอยตรวจสอบ user ด้วย status ของ user ด้วยเขามาจากที่ไหนอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกเครื่องเขามี ซอฟต์แวร์ยังไง อันนี้เป็นข้อที่สี่ นะ policy ที่มาควบคุมเขาในเรื่องของการ
อืม
access resource เนี่ยมันต้อง dynamic ตาม status ของเขานะครับถ้าเกิดว่าดูแล้ว
ค่ะ
status ของเขาดูจาก attribute ของเขา status ของเขาเนี่ยเขาเริ่มมีความเสี่ยงแล้วเนี่ย resource ที่เขาสามารถที่จะเข้าถึงได้เนี่ยมันก็จะต้องถูกบังคับมากขึ้นหรือว่าน้อยลงนั่นเอง นะครับถ้าเกิดว่าดูแล้ว
อืม
status เขาบวกสีเขียวเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างเป็นปกตินะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องที่ห้านะครับเครื่องที่ อยู่ข้างนอกเนี่ยเราสามต้องระบบ Zero Trust เนี่ยต้องสามารถที่จะตรวจสอบได้
ค่ะ
อย่างเช่นเขามีความเสี่ยงไหม เขาเริ่มมีไฟล์ที่เป็นไวรัสเนี่ยฝังตัวอยู่ข้างในนับเครื่องของเขาเองเนี่ยมีช่องโหว่เราต้องสามารถที่จะตรวจสอบ attribute หรือ status เหล่านี้เขาได้ แล้วก็ปรับตามข้อ
ค่ะ
สี่ ก็คือปรับตาม policy นะครับข้อ ห้า กับข้อ สี่เนี่ยจะจะผนวกรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นพอตรวจสอบ status เขาเสร็จแล้ว policy ต้องปรับตามว่าถ้าเกิดว่า status เขาไม่ดีเนี่ยก็ไป enforce เขาว่าเขาสามารถที่จะเข้าถึงอะไรบ้างนะครับรวมทั้ง
อืม
ข้อห้าเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันมีการตรวจสอบถูกไหมครับ
ค่ะ
เราเจออะไรผิดปกติเนี่ยต้องแก้ไขด้วย อย่างเช่นมีในเรื่องของ vulnerability เนี่ยเราก็ต้อง สามารถที่จะ patch เขาได้ ถ้าเขาอยู่ข้างนอกด้วยนะครับรวมทั้งถ้าเกิดว่าเจอว่าเครื่องเขามีไวรัสอยู่เนี่ยต้องสามารถที่จะจัดการเอาไวรัสออกจากเครื่องเขาได้นะครับข้อที่
ค่ะ อืม
หก เป็นเรื่องอะไรนะครับเครื่องข้อที่หกเนี่ยเรื่องของการทำ authentication แล้วก็ authorization เนี่ยมันจะเป็น static ไม่ได้ละ
อืม
มันต้องมีการ enforce ให้มันมีความ strict มากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้นนะครับเป็น
ค่ะ
dynamic นะครับเป็นเป็น dynamic ยังไงก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ user password เดิมๆเนี่ยคือ static นะถ้าเกิดเราใช้พวกพวกที่เป็น
อืม
two factor โอ
ค่ะ
ที พี เนี่ยมันเป็น dynamic ละเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็มีความปลอดภัยมากขึ้น เพราะนั้นในเรื่องของการ
ค่ะ
authentication เนี่ยมันต้อง dynamic แล้วก็แข็งแรงมากขึ้น มีการนำเอา two factor มาใช้ มีการนำเอา
อืม
client certificate มาใช้นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับที่ทาง เอ็น ไอ เอส ซี เนี่ยเขาให้เป็นหลักการไว้ก็คือในเรื่องของการเก็บข้อมูล
อืม
นะครับเราต้องมีการเก็บข้อมูลของ user อยู่เสมอนะว่า status เป็นยังไงนะครับหลังจากเราวางนโยบายไปแล้วเนี่ยมันต้องมีการปรับนโยบายตาม
ค่ะ
user ที่เรามอนิเตอร์เห็นหรือเปล่า หลังจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นแล้วนะครับซึ่งข้อมูลของ user เองก็ต้องถูกเก็บนะครับการเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์เองก็ต้องถูกเก็บนะครับรวมทั้งข้อมูลทางด้าน Security ก็ต้องถูกเก็บมาวิเคราะห์นะเพื่อจะมาปรับปรุง policy ในเรื่องของ Zero Trust ขององค์กรนะครับ
อืมค่ะ
โอเค ครับแล้วจริงๆมีเพิ่มเติมอีกนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้มันเป็นหลักการของของ เอ็น ไอ เอส ซี มันก็จะดูยาวนิดนึงนะผมก็จะมาสรุปให้สั้นๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าพูดถึง
<chuckles> ค่ะ
Zero Trust เนี่ยเราจะนึกถึงอะไรนะครับอย่างแรกก็คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึง Zero Trust เนี่ยมันจะหมายความว่าเราต้องรู้นะครับเราสามารถที่ควบคุมทุกๆคนนะครับทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับที่เข้ามาในระบบของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเขาจะอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกนะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่สองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่เป็นหลักการพื้นฐานนะครับถ้าเกิดว่าพูดถึง
อืม
Zero Trust หลักการพื้นฐานสั้นๆเนี่ยนะครับเอาไว้จดจำง่ายๆเนี่ยนะครับเราจะคิดถึงคำหลักๆสามคำนะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของ always verify นะครับเราต้องตรวจสอบคนที่เข้ามานะครับอยู่เสมอนะครับแล้วตรวจสอบในระดับ per session ด้วย
อืม
นะครับ verify เขาเสมอนะครับ verify เขานะครับหลังจากโอเคอนุญาตให้เขาเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น least privilege นะครับให้เขาเข้าถึงข้อมูลได้เฉพาะที่เขาจำเป็นนะครับแบ่งโซนให้กับเขาก่อนนะแล้วก็กำหนด
ค่ะ
policy ว่าเวลาเขาอยู่โซนนี้เขาสามารถที่จะเข้าถึงอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วการเข้าถึงข้อมูลของเขาเนี่ยในแต่ละโซนหรือแต่ละ user เนี่ยมันต้องถูกกำหนดหรือควบคุมให้เข้าถึงได้เฉพาะแต่ที่จำเป็นนะฮะและเรื่องสุดท้ายก็คือ never touch
อืม
นะครับเราจะ touch ใครไม่ได้เลยนะครับแม้กระทั่งเขามาอยู่ข้างใน
อืม
network ของเรามอง
เข้ามาแล้วก็ตาม อา
ใช่มองอยู่เป็น user ธรรมดาแล้วก็ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
touch ได้นะครับคำที่ว่าเรียกว่า
อืม
trust zone ในในโลกของ Zero Trust จะไม่มีแล้ว
อืมอืม
นะต้องมีการตรวจสอบอยู่เสมอนะนี่เป็นหลักการที่จะให้จำได้ง่ายๆนะสาม
ค่ะ
keyword always verify least privilege แล้วก็ never touch หลายๆคนคงได้ยินคำพูดเหล่านี้บ่อยๆอยู่แล้วครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้ในส่วนของ เอ็น ไอ เอส ซี ให้เห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วทีนี้ค่ะ Zero Trust Architecture อะค่ะ คือมีรูปแบบยังไงบ้างคะดรอยากจะให้ช่วยแนะนำตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับผมในส่วนของ Architecture ที่ทาง เอ็น ไอ เอส ซี เขากล่าวไว้เนี่ยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสาม approach นะครับสามวิธีนะครับวิธีแรกจริงๆจะถ้าเกิดว่าจะเลือกใช้เริ่มต้นง่ายๆ โดยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ใน สาม วิธีนี้นะครับหรือถ้าเกิดจะ full เลย เอ็น ไอ เอส ซี เขาก็แนะนำว่าอยากให้ทำทั้งทั้ง สาม อย่างนะครับแล้วมีอะไรบ้าง สาม อย่างนะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของการทำในเรื่องของ identity Governance เนี่ยต้อง enhance นะครับต้องดีขึ้นนะครับทำ
ค่ะ
user password อย่างเดียวไม่ไม่พอแล้ว เมื่อสักครู่นี้ผมมีการพูดถึงในเรื่องของเช็คในเรื่องของ attribute
ค่ะ
เช็ค status ของ user นะครับ user password ที่เป็น static ไม่พอต้องเป็น dynamic นะครับหรือว่าอาจจะต้องมี client certificate นะครับในเรื่องของ identity governance identity governance เนี่ยมันต้อง enhance ขึ้นนะครับวิธี approach ที่สองนะเป็นเรื่องของการทำ micro segment หลังจาก user เนี่ยสมมุติว่า user เข้ามาในระบบนะครับใน intranet หรือว่าใน LAN เนี่ยระบบสามารถที่จะเช็ค attribute หรือว่า status ของ user ได้ แล้วก็จัด วี แลน ให้กับเขา
อืม
จัดโซนให้กับเขาโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดว่าเป็นโซนของ user ที่เป็น guest เนี่ยก็จะต้องมีการควบคุมเยอะหน่อย ว่าเขาสามารถที่จะไปไหนได้บ้างนั้น approach ที่สองเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ค่ะ อืม
switch นะที่จะต้องมีการจัด วี แลน ให้กับ user แต่ต้องมีการ identify ก่อนนะครับว่าเขาเป็น
ค่ะ
user ภายในนะเขาควรจะอยู่ใน วี แลน ไหนหรือว่าอยู่ในโซนไหนนะอันนี้เป็น approach ที่สองนะ
อืม
approach ที่สามเนี่ยนะครับจะเป็น layer เจ็ดเลย
ค่ะ
นะครับจะเป็นลักษณะของ software defined perimeter นะครับหรือว่า software defined network นะครับซอฟต์แวร์จะเป็นคน define ว่า user ที่เข้ามาใช้หลักการคล้ายๆเดิมก็คือทำการตรวจสอบ user ก่อนนะครับแล้วก็ network ก็จะทำการ tag user คนนั้นว่า user คนนี้หลังจากดู attribute เขาดู state เขาเนี่ย user คนนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับโดยการจัดไม่ได้แบ่ง
อืม
วี แลน แล้วคราวนี้นะครับเป็นการจัดโดยการติด
ค่ะ
tag ให้กับเขานะครับเขาถัด tag ที่เป็นกลุ่มที่เป็นสีเขียว tag เป็นสีส้ม tag เป็นสีแดงเขาจะได้รับการติด tag นะครับแล้ว network ก็สามารถที่จะอ่าน tag ได้นะเวลาเขา network เขาเห็น tag ของเขาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมตามสิทธิ์ของเขาที่เขาได้รับอนุญาต อย่างสีเขียวก็สามารถที่จะไปได้ทุกที่เลยนะไปหาเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่า tag สีแดงเนี่ยเขาอาจจะไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่ทำการให้อัปเดตพวกที่เป็น antivirus signature ได้เท่านั้นเองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น
อืม
approach เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม approach
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าดูเป็น component ล่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าดูเป็น component เนี่ยหลายคนจะมองว่าถ้าเกิดว่าคิดถึงในโลกของของ Zero Trust เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของมี gateway คอยรับ remote access นะครับที่มาจากข้างนอก
ค่ะ
นะครับโดยการทำในเรื่องของ encryption จากข้างนอกเข้ามาหาข้างในทำการพิสูจน์ตัวตน แล้วก็ทำการเช็คในเรื่องของ attribute นะ characteristic หรือ state ของ user เสร็จแล้วก็มาควบคุมเขานะมันก็ควรจะมี gateway กับ endpoint ก็จบละนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตาม architecture ของของ เอ็น ไอ เอส ซี เนี่ยมี component อื่นๆอีกนะครับที่จะเข้ามาช่วยให้การทำ Zero Trust มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับอย่างเช่นในเรื่องของตัว
อืม
ซี ดี เอ็ม นะครับย่อมาจากตัวที่เป็นย่อมาจากคำที่เรียกว่า continuous diagnostic
ค่ะ
นะครับ and mitigation ก็คือต้องสามารถตรวจสอบเครื่องของ user ได้ นะว่าเครื่องของ user เนี่ยมีไวรัสอยู่ไหมมีช่องโหว่อยู่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับหรือว่ายกอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นในเรื่องของการ
อืม ค่ะ
correlate log นะครับมีการเก็บ log อยู่ตลอดเวลาเก็บให้ได้เยอะที่สุดก็ต้องเอา tool พวกที่เป็น SIEM เข้ามาใช้อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีในเรื่องของการจัดการเรื่อง
อืม
identity นะครับเขาจะต้อง expire วิธีการกำหนด password หรือว่าการ create client certificate ให้กับเครื่องของ user นะครับมันก็จะต้องมี
ค่ะ
tool ในเรื่องของการ manage identity เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเราเป็นไอ
อืม
ดี management เพราะในโลกของ Zero Trust ตามภาพที่ที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่ามันมี component หลาย ๆ อย่าง
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้มีแค่ gateway กับ endpoint นะเพราะนั้นทางองค์กรก็ต้องเริ่มพิจารณานะหาที่ปรึกษาเข้ามาช่วยให้คำแนะนำว่าเราจะทำ Zero Trust แบบสมบูรณ์ได้ยังไงนะแต่จริงๆเนี่ยเขาบอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าจะเริ่มเนี่ยสามวิธีได้นะสาม
อืม
approach เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อนก็ได้ให้เหมาะกับตัวเอง
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเลือกวิธีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยขยับขยับนะครับให้มันครบนะทำ cover ทั้ง สาม อย่างนะครับ
ค่ะ
โอเคครับแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็น เอ็น ไอ ซี แล้วคนอื่นๆล่ะเขาพูดถึง Zero Trust เป็นยังไง
ยังไงค่ะ
นะครับอย่าง Forrester เนี่ยเขาก็มีการพูดถึง Zero Trust เหมือนกันนะครับ Forrester เขาบอกว่า Zero Trust เนี่ยนะเขาอยากจะให้มอง Architecture เป็น Zero Trust Edge
อืม
นะให้มองเป็นภาพว่าขอบของบริการเราเนี่ยสามารถอยู่ได้ในทุกๆที่นะครับอาจจะอยู่ใน Data Center อยู่ใน LAN อยู่ในสาขาอยู่ใน branch อยู่ใน Cloud นะฮะ edge ของขอบของสิ่งเหล่านั้นครับเขาใช้คำว่า edge ก็คือขอบของสิ่งเหล่านั้น
ค่ะ
ขอบของ LAN ขอบของ WAN ขอบของ Cloud เนี่ยมันต้องมีตัวที่จะมาทำการตรวจสอบในเรื่องของ Zero Trust วางอยู่ข้างหน้านะครับเพราะนั้นรูปแบบของ Zero Trust Edge เนื่องจากว่ามันต้องมี tool ที่เข้ามาวางอยู่ข้างหน้าในใน location ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่เป็นเป็นไฮบริด
อืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของของของ Gartner เนี่ย Gartner เขาจะชอบในเรื่องของ Cloud ค่อนข้างเยอะนะครับ Gartner เขาก็จะผนวกเอาเทคโนโลยีของ Zero Trust เนี่ยไปอยู่ Cloud นะครับซึ่งเขาแนะนำว่าควรจะไปอยู่ในในใน SASE นะเป็น component หนึ่งของ
ค่ะ
SASE นะครับ User เวลาจะไปหา resource ต่างๆนะว่าว่าจะอยู่ที่ Data Center อยู่ที่ Cloud หรือว่าอยู่ที่ Software as a Service เนี่ยก็จะมาผ่าน SASE ก่อนนะโมดูลที่เป็น Zero Trust ที่อยู่ในนั้นก็ทำหน้าที่ในเรื่องของ Zero Trust นะครับ
อืมค่ะ
โอเค
แล้วทีนี้นะคะ Fortinet ค่ะ จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการตอบโจทย์ค่ะ ทางด้าน Zero Trust ได้อย่างไรบ้างคะดร
เอ่อ Fortinet เนี่ยนะครับดูแล Zero Trust ให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างอย่างครบวงจรเลยนะครับเราเรียกว่าตอนนี้เรากำลังให้
อืม
information กับลูกค้าว่าเราเป็น FortiOS everywhere
ค่ะ
FortiOS ก็คือเป็น โอ เอส หลักของตัว Next Gen Firewall ของเรา ซึ่งตอนนี้จากภาพเนี่ยจะเห็นว่ามันไปอยู่ในทุกๆจุดเลยนะจะเป็น core ของทุกๆ component ในเรื่องของ security เราเลยนะครับอยู่ทั้งในเรื่องของ เอส ดี แวน อุปกรณ์ที่ทำในเรื่องของ
ค่ะ
เอส ดี แวน นะครับ Data Center Next Gen Firewall นะครับอยู่ใน SASE นะครับแล้วก็อยู่ใน Next Gen Firewall ที่อยู่บนระบบคลาวด์ต่างๆดังนั้นทุกๆระบบที่เป็น Edge เนี่ยสามารถที่จะมี FortiOS ไปอยู่ นะเพื่อเพื่อจะทำหน้าที่หลาย ๆ อย่างนะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของของ
อืม
Zero Trust
ค่ะ
นะครับซึ่งการที่เราใช้ FortiOS Everywhere เนี่ยมันก็จะได้มาทั้งในเรื่องของของอการ management นะครับแล้วการ
อืม
monitor เนี่ยสามารถที่จะทำได้จากศูนย์กลางนะครับรวมทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะมันได้เทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยในระดับเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย FortiOS มันจะมีเราจะมีเวอร์ชันใหม่ออกมาเป็นเวอร์ชันเจ็ดจุดสอง นะครับมีการเพิ่มเติมความสามารถทางด้าน Security เนี่ยให้มั่นใจได้ว่า Remote Worker เนี่ยจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับเยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่นเรา รวมความสามารถของ Sandbox เข้ามาใน FortiOS นะครับเราเรียกว่า Inline Sandbox รวมทั้งรวมสามารถความสามารถในเรื่องของ CASB นะครับที่จำเป็นในเรื่องของ Zero Trust เช่นเดียวกันนะครับเข้ามาใน FortiOS นะครับแล้วก็เราคำนึงว่า
ค่ะ
Remote Worker เนี่ยอาจจะเป็น device ก็ได้นะอาจจะเป็น ไอ โอ ที device นะครับ เราดูแลความปลอดภัยให้กับ ไอ โอ ที device ด้วยนะเพราะนั้นเราก็เอาความสามารถในเรื่องของความปลอดภัยให้กับ
ค่ะ
ไอ โอ ที device เนี่ยเข้ามาใส่ในตัว FortiOS ของเรานะครับรวมทั้ง
ค่ะ
ไอตัว FortiOS ตัวนี้นะครับเรามี Service on top นะที่เป็นเอส
อืม
โอ ซี as a Service นะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไปดู
ค่ะ
component เนี่ยมันจะมี component ที่ต้องการทำในเรื่องของ เอส โอ ซี นะครับหรือว่าเก็บข้อมูลคอย monitor ต่างๆ ที่ผมบอกไปเนี่ยจะใช้ลักษณะเป็น as a service ก็ได้นะครับจะได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดว่าขยายความให้มันง่ายไปกว่านั้นเมื่อสักเมื่อสักครู่เนี่ยภาพมันจะดู busy นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าองค์กรอยากจะเริ่มต้นในการทำ Zero Trust เนี่ยจะเริ่มยังไงนะครับอย่างแรกนะครับเรามีตั้งแต่ Zero Trust ที่เป็น On Prem นะครับก็คือเริ่มจากตัว Next Gen Firewall ของเราวางอยู่ที่ขอบก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาตัว FortiClient นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ฝั่ง Client นะครับที่จะทำ วี พี เอ็น หรือทำ encryption ที่เป็นแบบ auto นะครับไม่ได้เป็น
อืม
วี พี เอ็น แบบโบราณนะฮะ
ค่ะ
ทำ encryption จาก user เนี่ยเข้ามาหาตัว gateway นะครับแล้วก็ ตัว FortiClient ที่เป็นเป็น agent เนี่ยเขาสามารถที่จะตรวจตรวจสอบสถานะของเครื่องของ user นะครับว่าปลอดภัยไหมนะครับซอฟต์แวร์ต่างๆที่ลงมีช่องโหว่อะไร
อื ม
เอาข้อมูลกลับมาให้ตัว Next Gen Firewall เพื่อให้เขารู้เราจะได้ควบคุมได้ว่าตอนนี้เขามี
ค่ะ
tag เป็นอย่างนี้นะ tag เป็นสีแดงเป็นสีส้มเขาสามารถที่จะไปตรงไหนได้ แล้ว tag เนี่ยสามารถที่จะกระจายไปให้อุปกรณ์
อืม
gateway อื่นของ Fortinet ได้ด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมพยายามที่อยากจะให้
อืม
จริงๆ เป็นสิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะให้ ทุกองค์กรนำไปใช้กันก็คือตัว two factor นะครับ
ค่ะ
Fortinet จะมีตัว token นะครับนิยมใช้เป็น soft token ชื่อ Forti Token เพราะนั้นเวลาเข้ามาข้างในนะครับเราก็จะมีตัว gateway คอยรับนะครับมีตัว FortiClient คอยเช็คสถานะนะครับแล้วก็มีตัว FortiToken ทำในเรื่องของ two factor authent อันนี้เป็นท่าง่ายๆ
อืม
จะเห็นว่าลูกค้าหลาย ๆ ที่เนี่ยมีตัว FortiGate ที่เป็น gateway อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นลงทุนเฉพาะฝั่ง
ค่ะ
Client เนี่ยก็ได้เรื่องของ Zero Trust เนี่ยเกือบจะมีประสิทธิภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมค่ะ
ครับแต่บางองค์กรบอกว่าถ้าเกิดว่าจะไป cloud เนี่ยนะครับทำยังไง
อืม
นะถ้าเกิดว่าจะไป cloud เนี่ยนะครับเราก็จะคล้ายๆกันกับที่ Gartner บอกเราเอาตัว Zero Trust เนี่ยเข้าไปใส่ในใน SASE นะครับเข้าไปใส่ใน
อืม
SASE เช่นเดียวกันว่า ถ้าเกิดว่า User อยู่ตรงไหนก็ตามอยากจะใช้ Service ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมาผ่าน SASE ตัวนี้ทำในเรื่องของของ
อืม
Zero Trust นะครับบางองค์กรบอกว่ามีทั้ง On Prem แล้วก็ On Cloud นะครับ
ค่ะทั้งคู่เลยอะฮะ
ก็จะเป็นท่าที่เป็น Hybrid นะครับสามารถที่จะใช้
อืม
ตัว FortiGate นะ FortiOS Everywhere จำได้ไหมครับ
ค่ะ
ใช้ตัว
ค่ะ
FortiGate เป็น Gateway ที่ Headquarter นะครับส่วน
อืม
Service ของเราที่อยู่ใน Cloud ไม่ว่าจะเป็น
อ้าว
IaaS หรือ SaaS เนี่ยก็ใช้ Zero Trust ที่ใน SASE นะครับทั้งสองส่วนนี้จะถูก
ค่ะ
manage นะครับแล้วแล้วก็มี visibility เนี่ยจากศูนย์กลางนะครับเพราะนั้นการบริหารจัดการก็จะง่าย
อืม
การติดตามการเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของการทำ
ง่ายอืม
Zero Trust เนี่ยก็ง่าย เพราะฉะนั้นพอเรามี Hybrid เนี่ย
ค่ะ
เพื่อให้ให้อะไรกับทั้ง Zero Trust ทั้งทั้ง Forrester และ Gartner เนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกของเราว่าเป็น Zero Trust Edge
ค่ะ
ได้เหมือนกับที่ Forrester บอกนะที่ขอบต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะมี ตัว Gateway ที่ทำในเรื่องของ Zero Trust ไปวางได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีตัว
อืม
Client โปรแกรมนะไปวางไว้ไปติดตั้งที่
ค่ะ
User นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่ขอบ
ค่ะ อืม
นะครับขอบจะเป็น SASE เป็น S D WAN นะครับเป็น
ค่ะ
FortiGate Next Gen Firewall นะครับสามารถที่จะทำ Security เรื่อง Zero Trust และ Security เรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับได้ในระดับเดียวกันเลย
อืมค่ะ
นะครับผม
แล้วอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าองค์กรนะคะต้องการที่จะทำ Zero Trust ค่ะแบบเต็มรูปแบบนะคะตาม NIST ค่ะทาง
ครับ
Fortinet เนี่ยจะมี solution นะคะอะไรเพิ่มเติมที่จะช่วยในเรื่องของการสนับสนุนตรงนี้ไหมคะ
ครับจริงๆถ้าทำตามรูปแบบเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำอย่างแรกเนี่ย ไอ ดี Management เนี่ยมันต้องต้องปลอดภัยมากขึ้นนะครับเรามีการพูดถึงในเรื่องของ
อืม
การบริหารจัดการการล็อกอินเนี่ยมันต้องไม่ static แล้วมันต้อง dynamic นะครับผมพูดถึงไปแล้วในเรื่องของ
ค่ะ
two factor เนี่ยต้องต้องนำมาใช้กับทุกเว็บไซต์นะครับที่ user จะต้องเข้าถึงนะครับต้องมีการบริหารจัดการพวกที่เป็น credential จากศูนย์กลางได้ user password นะครับต้องตั้งให้มันมีความซับซ้อนหน่อยนะครับ
ค่ะ
ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ user สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนเองได้นะครับ
อืม
สามารถที่จะเอา tool เหล่านี้ไปเชื่อมต่อกับระบบ directory service ของ ของลูกค้าได้นะเพื่อจะทำในเรื่องของ
ค่ะ
single sign on นะครับแล้วก็มีโปรโตคอลที่ สนับสนุนการทำ single sign on ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่อง Authent แล้วมันต้อง Authent กับทุกๆที่ที่ไปเนี่ยมันก็คง
อืม
คงไม่สะดวกนะครับ เราต้องให้ความง่ายกับกับผู้ใช้งานด้วยไอ้ตัว
ค่ะ ค่ะ
ของ Fortinet จะมีตัว Forti Authentication จะเป็นจะเป็นตัวศูนย์กลางในเรื่องของการ บริหารจัดการในเรื่องของ Authent นะครับแล้วเราก็มีคุยกันในเรื่องของการทำ
ค่ะ
segmentation นะต้องมีการแบ่ง segment ถ้า คุณเมย์จำได้จะเป็น approach ที่สองนะครับการแบ่ง
อืม
segment ในระดับ วี แลน เนี่ยจะใช้ solution ที่เป็น เอ็น เอ ซี เข้ามาช่วยนะครับหลังจากที่ login เข้ามาปุ๊บ assign วี แลน ให้ว่าเขาควรจะไปอยู่ วี แลน ที่เป็น Camera หรือว่าอยู่ วี แลน ที่เป็น User หรือว่าอยู่ วี แลน ที่เป็น Guest นะครับ
ค่ะ
Fortinet ก็จะมีตัว FortiNAC เข้ามาช่วยดูแล
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของ Endpoint นะมันต้องเก่งมากขึ้น มันต้องสามารถที่จะวิเคราะห์พวกที่เป็น malware อยู่ข้างในช่องโหว่ต่างๆของเครื่อง
ค่ะ
Client เพื่อจะส่ง status นะไปยังไปยังตัว Gateway
ค่ะ
นะเพราะนั้น Fortinet เนี่ยก็สามารถที่จะ on จริงๆตัว FortiClient เนี่ยก็ก็ดีมากๆแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้สามารถที่จะ detect พวก Zero Day ได้ด้วยเนี่ยเราแนะนำในเรื่องของตัว Forti อี ดี อาร์ รวมทั้งตัว Forti อี ดี อาร์ สามารถช่วยในเรื่องของการทำ response ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่า
อืม
user ไปที่ไกลๆเนี่ยนะครับตัว Forti อี ดี อาร์ เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยนะครับในการสั่งให้เขาทำการลบ malware ออกไปนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับพูดถึงในเรื่องของการ
ค่ะ
collect log นะครับต้อง collect ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็มีตัว FortiSIEM เข้ามาช่วยนะติดตามสถานะของ user
ค่ะ
นะครับดูวิเคราะห์หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะปรับปรุง policy นโยบายขององค์กรได้ว่าในเรื่องของ Zero Trust User แต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องปรับปรุง policy ยังไงนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ดรค่ะช่วยสรุปถึงข้อดีนะคะของ Fortinet Zero Trust ด้วยค่ะ
ครับอย่างแรกเลยเราสามารถที่จะนำความสามารถของอุปกรณ์ Next Gen Firewall ที่ลูกค้าต่างๆเนี่ยมีมีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้งานได้นะครับซึ่งอุปกรณ์นี้มันมีความสามารถในระดับที่เป็น Enterprise Grade Security เป็น Leader Gartner นะครับในเรื่องของการทำ
ค่ะ
Security นะมันก็จะไปอยู่ทุกๆที่เลยทุกๆ Edge อย่างที่ผมบอกไปทำให้สามารถที่จะบริหารจัดการจากศูนย์กลางทำ report จากศูนย์กลางนะครับแล้วก็อย่างที่หลายๆคนเคยทราบเนี่ยจะรู้ว่าจะเห็นว่า Fortinet เนี่ยเป็น vendor ที่มี solution ทางด้าน Security เยอะมากนะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์ Zero Trust ได้ในทุกๆ Component นะครับอย่างสไลด์นี้จะเห็นว่าทุกๆ Component ที่เป็น Zero Trust Architecture ของ เอ็น ไอ เอส ซี เนี่ย Fortinet สามารถที่จะมีอุปกรณ์ไป map ได้ในทุกๆจุดเลย
ค่ะ
นะครับผม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะได้ข้อมูลความรู้อัปเดตกันแบบเต็มที่เลยนะคะถึงยังไงก็ตามแล้วนะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสงสัยยังไงนั้นก็สามารถที่จะติดตามได้ค่ะทางช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นทางเพจ
ครับผม
Facebook หรือว่าจะเป็นทาง YouTube Channel นะคะพิมพ์ว่า Fortinet Thailand ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณดรรัฐิพงศ์เป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ